สวัสดีจ้า มาดูพริกกันจ้าวันนี้พริกเผ็ดจ้ะ พริกเผ็ดเขาบอกให้ใส่ถุงมือทำจ้ะเพราะว่ามันเผ็ดมากเนาะให้เอาเม็ดออก เพราะว่าเม็ดมันจะเผ็ดมากเนาะจ้ะ ก็ลูกเคยซื้อมาให้ หลายครั้งเนาะแต่ละครั้งมามันก็จะมาจาก ประเทศแบบว่า หลายๆประเทศเนาะรวมกันเนาะคราวที่แล้วนี่มันสีส้มมาจากฮอลแลนด์สีเหลืองมาจากสเปนเนาะ นี่นี่นี่สีเหลืองมาจากสเปนจ้ะสีแดงมาจากโมร็อกโกจ้ะ เนาะ ฉันจะพัดใส่ไก่จ้ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเผ็ดหรือเปล่าเนาะ นี่ข้างหลังก็มีชื่อพริกให้ดูจ้ะ <laughs> ให้ดูว่ามีพริกอะไรมั่งเนาะสวยเนาะ <laughs> จ้ะเดี๋ยวเรามาลอง ทำกันจ้ะ ฉันจะ ฉันจะทำแบบว่า ใส่พริกสเปนสีเขียวด้วยแล้วก็จะใส่เอ่ม ซอสเกาหลีด้วยจ้ะซอสเผ็ดเกาหลีเนาะเราจะมาดูกันว่า มันจะเผ็ดมากขนาดไหนผัดไก่ใส่ซอสเกาหลีแล้วก็พริกเผ็ด เอ่อหลากประเทศเลยจ้ะมาหลากหลายประเทศปนกัน <laughs> เนาะ แล้วก็ฉันจะใช้ เอ่อของสเปนสีเขียวด้วยจ้ะใส่เนาะ จ้ะนี่พริกสเปนสีเขียวจ้ะ เนาะก่อนอื่นเราก็ล้างก่อนจ้ะ คงทำไม่หมดหรอกพี่น้องแบ่งไว้สักทำไว้ทำพริกน้ำปลาสักสองลูกเนาะ สองสีจ้ะ ฉันจะเอาไว้ทำพริกน้ำปลาสองสี แต่อันนี้ฉันจะ มาทำ ใส่ ผัด เนาะ ว่าท้องร้องนะพี่น้องหิว <laughs> มันเลยเที่ยงเร็วเนาะ ได้ยินไหมท้องฉันร้อง <laughs> ฉันก็กินอาหารไม่เหมือนลุงกับโอลี่เนาะ ลูกฉันกับคุณสามี ฉันไม่กินกับเขาเพราะว่าฉันอ้วนเร็วพี่น้อง ฉันก็เลยทำ อาหารกินเองนี่จับพริกฉันจะเก็บเม็ดเอาไว้โอ้โหกลิ่นยังฉุนเลยพี่น้อง ข้าวที่แล้วฉันก็เก็บเม็ดไว้นี่ <laughs> นี่ข้าวที่แล้วเก็บเม็ดไว้ จริงๆฉันไม่ค่อยซื้อหรอกพี่น้องเพราะว่าไม่รู้ว่ามันเผ็ดจริงๆหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเอาเม็ดออกจ้ะ เราจะเอามาทำอะไรกินมันอร่อยแบบคิดแบบนั้นแหละก็เลยไม่ซื้อเนาะ ร้านร้าน โอ้โหฉุนพี่น้อง ร้านเอเชียน่ะ เขาก็ขายเป็นกิโลแพงมากจ้ะ ที่นี่ฉันถามเขาว่าเผ็ดมากไหมเขาบอกว่าเธอกินไม่ได้ดอกว่ะฉันเลยว่าฉันเลยไม่ซื้อ เดี๋ยวไปข้าวหน้าจะลอง <laughs> เนาะ เขาบอกให้ทำชิ้นเล็กๆจ้ะ เวลาทำต้องใส่ถุงมือด้วยเนาะ ติดเม็ดช่างมันเถอะ <laughs> ทำชิ้นใหญ่ๆเลยใหญ่เนาะ <laughs> เดี๋ยวทำสีเหลืองดูพี่น้อง สีเหลือง ฉุนจ้ะ อือหือ ฉุนมาก <coughs> คราวที่แล้วนี่ ฉันทำพริกน้ำปลา ฉันก็ กินตั้งสามวันจ้ะ <laughs> กินกับข้าวผัด กินกับผัดกะเพรา ผัดกะเพราคือไม่ใส่พริกหลายไง <laughs> เอาเม็ดไว้ไปปลูกเนาะ เม็ดดูเหมือนจะไม่เป็นเนาะ อุ๊ย ปนกันแล้วนะ จะไม่ปนสีเนาะ เอาไปปลูกดู ฉันปนสีแล้ว สีเหลือง สีส้ม สีแดง ปนกันหมดเลย สีเหลืองมาจากสเปนนะนี่เนาะ สีแดงมาจากโมร็อกโก ข้าวก่อนสีส้ม สีส้มมาจากฮอลแลนด์ เนาะ ฮอลแลนด์ ชิลี ผสมกันมา <laughs> เม็ดมันไม่หลายเนาะ เขาบอกให้ เอาเม็ดออกเดี๋ยวเผ็ดว่ะ ฉันปนไปสองเม็ดสามเม็ดเป็นไรหรอกเนาะ เดี๋ยวฉันจะพัดใส่เอิม ไก่แล้วก็ ใส่พริกเผ็ดเกาหลีเนาะ ซอส ซอสเกาหลี ซอสเผ็ดเกาหลี จะเป็นยังไง เดี๋ยวจะชิมให้ดูด้วยจ้ะ เนาะ ตอนนี้คลิปทำก็ เดี๋ยวทำให้ดูด้วยจ้ะ ทำมันสามคลิปเลย เนาะ คลิปรีวิวพริก แล้วก็คลิปทำเออ คลิป คลิปทำเนาะ คลิปพัดเนาะ พริกนี่ไม่ค่อยเผ็ดหรอกพี่น้อง โอลิกินได้ เนาะ ฉันตั้งกล้องไม่ดี ขากล้องเบี้ยว <laughs> เอา อันนี้ไม่เอา <laughs> มันอ่อนอยู่ ไม่มีเม็ดเนาะ ไม่มีเม็ดปลูก ฉันจะใส่พริกสเปนเยอะๆ พริกสเปนเขียวนี่เนาะ จริงๆเขาเอามาทอดพี่น้อง พริกสเปนทอด แต่ว่า เบื่อเร็ว กินบ่อยเนาะ กินบ่อยจ้ะ เดี๋ยวเขียนชื่อ ชื่อไว้ให้ใต้คลิปเนาะจ้ะเนาะว่า มันชื่อพริกอะไร จ้ะ จ้ะเดี๋ยวขอไปพัดก่อนจ้ะ นะลองไปหา มาสื่อมาทำดูจ้ะ ฉันว่ามันไม่เผ็ดสำหรับฉันแต่ว่าฉันจะ ลองใส่ หลายๆซอสเนาะจ้ะเนาะจ้ะ เพื่อมันน่ากิน จ้ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เลยจ้ะเนาะเดี๋ยว มาดูคลิปต่อไปกันจ้ะฝากดูด้วยเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะ สวัสดีจ้า